ปฏิบัติธรรมขึ้นไปเพราะว่าให้เหนือทุกข์เหนือสุข มันไม่ทุกข์ไม่สุข ว่ามันหัวกระมงอันทุ่มทิศกวนนาทีไงเนาะ เป็นยังจะเคว้งคว้าง ฮะ
มันเป็นหยังค่ะ
ฮะ เอา เคว้งคว้างมันหลายอย่างเลย เรื่องเกี่ยวกับคล้ายๆว่า อ่าอยู่หลายๆคนอยู่กับเหงาหมดนะ
แม่นค่ะ
อ่า มันไม่ว่าอยู่ผู้เดียวเราสิเหงาเลย อ่า เพราะว่าคล้ายๆว่าไม่ไปสนใจอย่างนั้นนะ อ่ะ
ไม่เคยเข้าใจเรา
ไม่ไปเข้าใจพ่อไม่เข้าใจหนูอย่างเงี้ยฮะ อ่ะ เหมือนมีลูกสาวอ่ะฮะ มันไปชอบผู้ชายคนหนึ่งเงี้ยฮะ อ่ะ พ่อก็บอกว่า ลูกกำลังเรียนอยู่นะและไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่รู้เป็นใครมาจากไหนอย่างเงี้ยดูกันก่อนบอกพ่อไม่เข้าใจหนูมันว่าอย่างเงี้ย อ่ะ พ่อก็เลยเอาแล้วแต่นะแล้วแต่ลูกนะตามใจลูก ก็เอามาก็มีแฟนขึ้นมาก็มาอยู่ด้วยกันพอมาอยู่ด้วยกันได้ ได้ลูกคนหนึ่งกำลังเล็กๆอ่ะนะก็จะเลิกกัน พ่อก็เลยบอกว่า ลูกเอ้ยต้องอดทนหน่อยชีวิตคู่นะใส่ทีถ้อยอาศัยอย่างเงี้ยลิ้นกับฟันมันก็ธรรมดา ลูกสาวก็ใช้คำเดียวแหละพ่อไม่เข้าใจหนู เพราะเพราะตอนตอนอยากกับกับตอนอิ่มเนี่ยมันมันคนคนละอารมณ์ ใช่ไหม เหมือนเราตอนหิวอ่ะตอนเราหิวข้าวอ่ะ ฮะ กับตอนเราอิ่มข้าวเนี่ยมันจะคนละอารมณ์เลยทั้งที่มันเป็นอยู่ในคนคนเดียวกันเนี่ยเห็นไหม แต่เราไม่ได้สังเกตตัวเองก็เลยไม่รู้ว่าอารมณ์มันผ่านไปผ่านมา ระหว่างความพอใจไม่พอใจระหว่างอิ่มกับหิวอย่างเงี้ย ถ้าพูดถึงธรรมะก็ต้องพูดถึงเรื่องทุกข์เพราะเราไม่รู้จักทุกข์นะ ก็เลยออกจากทุกข์ไม่เป็น นะ เราก็เอาความลำบากเป็นทุกข์ นะ ที่จริงความลำบากมันไม่ใช่ทุกข์ นะ ทุกข์ที่แท้จริงก็คือทุกข์เกิดจากอารมณ์ ทุกข์เกิดจากภายในจากใจต่างหาก ทุกข์อริยสัจเนี่ยไม่ใช่ทุกข์ข้างนอก ทุกข์เกิดจากอารมณ์ เหมือนการเกิด การเกิดเนี่ยพวกเราก็จะคิดว่าการเกิดเนี่ยคือจังเกิดจากท้องพ่อท้องแม่แล้วก็ เกิดมาโตแล้วก็ปวดแก่เจ็บตายก็เข้าโรงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นการเกิดของถ้าเรียกวัตถุธาตุ มันหยาบมากมาก การเกิดที่แท้จริงเนี่ย คือเกิดจากความปรุงแต่งจิตนี่เกิด หรือหรือหรือในภาษาธรรมะก็เรียกปฏิจจสมุปบาททุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความคิดปรุงแต่งนั่น โลกโลก โลกไหนก็ตามเนี่ยในโลกในจักรวาลมีแต่ความคิดและสร้าง สร้างระเบิดบรมนูก็ความคิดนี่แหละสร้างขึ้น <laughs> จิตนี่แหละสร้างขึ้นสร้างจรวดสร้างอะไรไม่ได้มีเทวดามาสร้างหรอก <laughs> มนุษย์สร้างเองก็หลงเองอ่ะ สร้างแล้วก็มาทำลายกันด้วยนะ <laughs> สร้างเองเนี่ยนะทุกอย่าง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกเนี่ยไม่ใช่สิ่งอื่น คือใจมนุษย์เนี่ย โดยเฉพาะใจพวกใจใจตัวเองเนี่ย มันจะรับอารมณ์สร้างอารมณ์ขึ้นมา ไม่พอ ไม่โง่แล้วก็จะเรียกว่าอย่างไงอ่ะ เพราะสร้างทุกข์ให้ตัวเอง นะ จริงไหม
ค่ะมันก็บ่เห็นว่ามันเป็นทุกข์เดะค่ะหลวงตาค่ะ
โอ้ยมันก็เพราะมันไม่รู้จักทุกข์ไง เข้าใจคำว่าไม่รู้ไหม ไม่รู้ก็คือหลงอะไร หลงก็คือไม่รู้มันไม่รู้เลยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่า มันสร้างทุกข์อ่ะ ไม่มีใครสร้างให้มึงหรอก ท่านถึงเรียกว่าโง่ไง เรียกว่าหลง ทุกข์นี่มีแต่เราสร้างขึ้น สุขเราก็สร้างขึ้น สุขก็แค่พอใจ ทุกข์ก็แค่ไม่พอใจ เพราะอะไรล่ะเพราะ เราไม่รู้จัก เราไม่เคยได้รับความสงบเลย เพราะใจเนี่ยมันสร้างความคิดเนี่ยมันสร้างอยู่ตลอดเวลา
มันบ่มีช่องว่างให้มันจั่งซี้บ่คะ
มีถ้าถ้ามันมันจะมีว่างแบบธรรมชาติแต่มีน้อยมาก ถ้ามึงไม่ว่างอะนะ มึงเป็นบ้าหมดแล้วเป็นบ้าโรคประสาทตายแล้ว <laughs> นะ แต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงมันจะหาเรื่องให้มึงอยู่เลยใช่ไหมนั่นแหละท่านถึงเรียกว่าโง่เพราะว่ามันหาเรื่องมาให้ทุกข์มันหาเรื่องใส่ตัวเอง มันสร้างเรื่องสร้างราวให้ตัวเอง จนกว่าเราจะเห็นเด่นชัดว่าที่แท้จริงอ่ะโลกทุกสิ่งทุกอย่างโลกมันเกิดจากจิต ท่านเห็นท่านเห็นแจ้งโลกก็คือเห็นใจเห็นจิต นะไม่ได้เห็นสิ่งอื่นใดเพราะว่าโลกมันอยู่ที่นี่อยู่ในใจนะ คำว่าโลกคำว่าโลกในในภาษาธรรมก็คืออารมณ์นะ อารมณ์นี่แหละคือโลก
เพราะมันเป็นการสืบเนื่องบ่คะ
ใช่และอารมณ์นี่แหละคือกิเลสทุกวันนี้เราหลงกิเลสคือหลงอารมณ์ แต่เราจะหาสิ่งหรือวัตถุเนี่ยมาเพื่อจัดสนอง เห็นไหมมันเลยหาไม่ได้หาไม่เจอเหมือนมึงได้เสื้อมึงอยากได้เสื้อตัวแพงๆราคามามึงได้ตัวนี้มา อ่าตัณหาตัวนี้มันก็ลดดับลงไป มึงก็อยากได้ใหม่ เห็นไหม มันไม่มีวันวันที่จะพอ พอได้มาค่ามันก็จะลดลง เหมือนมึงไปชอบผู้หญิงหรือผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ย พอมึงได้กันแล้วเนี่ย ค่ามันก็จะลดลงไม่มีเพิ่มขึ้นหรอก นะ มึงก็อยาก มึงก็อยากลองสิ่งใหม่หาสิ่งใหม่อยู่เรื่อย เขาเรียกอะไรมันถมไม่เต็มนั่นเป็นเรื่องของตัณหาเรื่องของใจ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า อ่ากิเลสตัณหาตัณหาเนี่ย มหาสมุทรยังถมเต็มได้แต่ตัณหาใจก็เนี่ยไม่มีทางเพราะฉะนั้น ถ้าจะพูดถึงเรื่องธรรมะก็พูดถึงเรื่องใจ เรื่องทุกข์ นะ ไม่มีหรอกไอ้สุขสบายอ่ะ ทุกข์ที่สุดจนสุดทุกข์จึงพ้นทุกข์ใครจะพูดยังไงก็พูดไปเถอะใครเห็นทุกข์ ถึงจะออกจากทุกข์ได้ รู้จักทุกข์รู้แจ้งในทุกข์ อย่างอื่นไม่เห็นอย่างอื่นไม่มีทาง นักปฏิบัติทั้งหลายก็เหมือนกัน ก็เมื่อวานนี้ก็มี วันนั้นเขาไปฟังเทศน์หลวงตา อาจารย์หลวงตาก็เคยพูดเรื่องอาจารย์องค์หนึ่งที่ลื่น ที่ลื่นถลายลงหน้าผา และที่ว่าเป็นแกเป็นอ่า อ่ะจบในร้อยสามพานมา ก็อยากไปกราบท่านว่างั้น นะ อยากรู้จักชื่อรู้จักวัด ของอาจารย์องค์นั้น หลวงตาก็เลยแจ้งไปบอกไปแล้วโทรไปบอกแล้วว่าวัดอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะชื่ออาจารย์นั้นอาจารย์นี้ อาจารย์องค์นี้เนี่ยหายากหาตัวยาก เพราะท่านไม่ค่อยอยู่เป็นที่ท่านไม่ค่อยอยู่วัด จะเป็นพระที่แปลกว่าว่าหลวงตานี่แปลกแล้วอาจารย์องค์นี้ยิ่งแปลกกว่า แปลกกว่ายังไงคือ ดูดูสภาพนักเรียนในร้อยจบร้อยนักนักเรียนในร้อยสามพันเนี่ย เป๊ะไหม ใช่ไหม หุ่นเป๊ะอะไรเป๊ะหมดจริงไหม แต่พอมาบวชสามเดือนพอแกตกหน้าผาแล้วไม่ตายแล้วไม่สึกเนี่ยแกจะกินข้าวเยอะเลย แล้วจะอ้วน นะ แล้วก็จะเคี้ยวหมากด้วยสูบบุหรี่ด้วยฟันนี่ดำ
เพิ่นกันคน
ไม่ใช่หรอกก็คือมันเป็นธรรมชาติอะให้มันคิดเลยถ้าไม่ได้สนใจเรื่องหล่อเรื่องสวยแล้วกันเนี่ย หลายๆอย่างประกอบด้วย นะ ก็ คุยกันท่านก็ไม่ค่อยพูดเรื่องธรรมะด้วย มีแต่พูดเรื่องอื่นเฉยแล้วก็หัวเราะฮือๆๆอยู่ไงทั้งวัน คุยกัน มีหลายองค์นะ
เป็นหยังเพิ่นเพิ่นคือบ่สอนค่ะหลวงตาส่ำ อั่น หลวงปู่สิงห์หรือหลวงปู่ขุนนั่นคือกันค่ะ
เพราะว่าคนที่จริงเนี่ยการสอนกันจริงๆมันสอนยากมาก มนุษย์เนี่ยเพราะทิฏฐิมนุษย์เนี่ย มันมันมันอัตราของมันเยอะอีโก้อะ
ค่ะ
ที่จริงคนที่จะเข้าไปสู่มาอยู่อย่างสำนักเนี่ยทำไมหลวงตาถึงไม่ไปยุ่งย่าม เพราะที่จริงเนื้อจริงๆมันสอนกันไม่ได้หรอก
ค่ะ
คนที่สอนเนี่ยคนที่ต้องการที่จะปฏิบัติธรรมจะพ้นออกจากทุกข์จริงเขาจะมีปัญญา ที่จะสังเกตครูบาอาจารย์และสังเกตตัวเอง นะเขาจะใช้ปัญญาใช้วิธีของเขา นะ หาอุบายธรรมต่างๆเพื่อจะมาแก้ไขตัวเอง
ค่ะ
นะเมื่อหลวงตาไปอยู่กับครูบาอาจารย์หลายองค์ หลวงตาก็ไม่ค่อยได้ไป ไปฟังอะไรท่านหรอก นะก็แค่สังเกต นะ ต้องรู้จักสังเกต เหมือนเหมือนคำว่าศึกษากับสิกขา สิกขา ไตรสิกขาอย่างเงี้ย คำว่าไตรสิกขาคือ ศีลสมาธิปัญญา ศึกษาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยไตรสิกขาศึกษาเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นภาษาสันสกฤต ศึกษาเนี่ยแต่สิกขาเนี่ยมันเป็นภาษาบาลี เราต้องเข้าใจเรื่องภาษาภาษาอินเดียเนี่ยสันสกฤตก็หมายถึงเป็นศัพท์ของบุคคลชั้นสูงในประเทศอินเดีย ฮะ แต่บาลีเนี่ยเป็นภาษาใช้กันแบบชาวบ้าน สมัยก่อนมันไม่มีที่จะมีอะไรมาจดบันทึกเนี่ย ต้องไปฟังไปฟังแล้วก็ต้องท่องจำเอา มันไม่มีหนังสือไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรที่บันทึกไว้ คนสมัยก่อนต้องต้องจำ ใช่ไหมต้องไปฟังครูบาอาจารย์แล้วก็ไปท่องจำมา เมื่อก่อนมันยังไม่มีบทสวดหรอก บทสวดที่แท้จริงก็เป็นเป็น ไอ้ที่สวดทุกวันนี้เป็นการสาธยายธรรมทั้งนั้นเป็นธรรมะทั้งนั้น แต่ทุกวันนี้ไม่รู้ความหมายเอามาสวดเราเงินเอาทองกันนะนะ คำสวดทุกวันนี้เลยกลายเป็นของขลังไปซะ ที่จริงคำสวดคำสวดมนต์ทำวัดเนี่ยเป็นธรรมะทั้งนั้น เป็นประเพณีนิยมมาตอนนี้นะ พอบวชมาก็ต้องมาท่องอะไรเงี้ยสวดมนต์ให้พรอะไรทำนองนี้ถ้างั้นก็ผมไม่ไม่ได้อย่างเงี้ยบวชไม่ได้ไปไม่ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมมันมันไปอย่างนั้นแหละ ถ้าใครสวดมนต์ไม่เป็นอะไรเงี้ยอยู่กับ โอ้ไม่ไหวพระองค์นี้ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย พระก็จะเป็นต้องไปอ่านแต่คัมภีร์แล้วก็สวดท่องจำมา เพื่อจะไปได้ไปสวดตามบ้านเขาอย่างเงี้ย เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย เหมือนคำว่าเนี่ยไปสวดขึ้นบ้านใหม่อเสวนามงคลสามสิบแปด เนี่ยอเสวนาจะพาลานังเนี่ยอเสวนาเนี่ยก็หมายถึงว่า อ่ะ คุยกันเนี่ยคุยกับบัณฑิต นะ สนทนากับบัณฑิตเนี่ยมันต้องเป็นมงคล มันเป็นคำสอนน่ะฮะ กับเหมือนกับมาตาปิตุปัฏฐานังเอตมังคลมุตตมังอย่างเงี้ย
บัณฑิตในความหมายที่ของพระพุทธเจ้านี่คือหยัง
บัณฑิตในความหมายสมัยก่อนบัณฑิตคือเป็นผู้ที่เข้าใจบรรลุถึงธรรมก่อน ไม่ใช่บัณฑิตทุกวันนี้ไปปริญญาตรีก็เป็นบัณฑิต บัณฑิตทุกวันนี้เราตัวไม่รอดอ่ะ อะ อะไรไหมมาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตมังคลมุตตมังนี่อุปถากบิดามารดาเห็นไหม เป็นมงคลอย่างยิ่ง ทุกวันนี้ก็เลยไปสวดขึ้นบ้านใหม่เป็นของขลังไปซะไม่รู้เรื่องศาสนาเราเลยกลายกลายเป็นศาสนาพราหมณ์ไปโดยปริยาย มีแต่พิธีพิธีนี้เป็นของพราหมณ์นะ พระก็กลัวโยมไง ต้องเอาใจโยมอ่ะต้องส่วนนั้นไม่ได้บุญ โดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยทุกวันเนี่ย พุทธก็เป็นพุทธตั้งแต่ในในในอะไรนะใน ในทะเบียนบ้าน นะฮะ ศาสนาพุทธเราจะเสื่อมไม่ได้เสื่อมจากศาสนาอื่นหรอกเสื่อมเสื่อมจากพุทธบริษัทเราเนี่ยบริษัทสี่เราเนี่ยแหละไม่เข้าใจในพระธรรมคำสอนนะ พระบวชมาก็ไม่มีพระธรรมวินัย ไม่เข้าใจ นะ แล้วจะให้ไปถึงธรรมพระพุทธเจ้าอันละเอียดละออได้ไงอ่ะ นะเพราะธรรมะเนี่ยมันมัน แค่สมาธิเนี่ยคนเร็วๆเสพไม่ได้ เห็นไหม อันนี้เป็นภาษาเลยนะ สมาธิคนเร็วๆเสพไม่ได้ ทำไมคนเร็วในที่นี้หมายถึงว่าคนที่ไม่มีสติปัญญานั่นเอง ฮะฮะฮะ นะ คนเร็วๆเนี่ยหมายถึงคนพาลเนี่ยคนพาลที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่คนไปหาเรื่องนะ คนพาลคือคนโง่คือคนหลงอ่ะ อย่าเข้าใจผิดในภาษาดิ ทุกวันนี้พระก็เอาใจโยมไง นะ กลัวโยมไม่ให้ตังค์ไงกลัวเขาไม่สนับสนุนเนี่ยกลัวไปหมดอ่ะ อ่ะ จะพูดอะไรเนี่ยกลัวโยมไม่พอใจไงกูไม่กลัวหรอกกลัว กูกลัวแต่โยมอ่ะมันโง่
หลวงตาค่ะเพิ่นถามว่า เพราะความโง่จึงเกิดความคิดปรุงแต่งทำให้เกิดทุกข์ทั้งปวงตามมาถูกต้องหรือไม่ครับ
ถูกต้องนะ
แล้วคำสอนที่สำคัญเช่นนี้ทำไมจึงไม่ค่อยเจอในเกจิอาจารย์ทั่วไปเลย
เกจิอาจารย์นะคำว่าเกจิอาจารย์ก็ยังโง่เกจิอาจารย์ก็โง่ไง นะ
มีบ้างเป็นบางองค์เท่านั้น ยิ่งปัจจุบันยิ่งไม่มีใครเน้นย้ำเลยครับ ไม่มี
จำไว้นะทุกวันเนี้ย ตาจะพูดแบบหลวงตาเลยนะในสไตล์หลวงตาเลยนะ ไม่ยั้งเลยนะ ทุกวันเนี้ยมันไปเชื่อ เชื่อว่าหลวงปู่นั้นเป็นพระอรหันต์หลวงปู่นี้เป็นพระอรหันต์ ฮะทั้งที่มันก็ไม่เคยเป็นพระอรหันต์มันรู้ได้ไงว่าองค์นั้นเป็นมันเชื่อก็เห่ไปองค์นั้นมันองค์นี้เป็นองค์นี้นั่นงั้นอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องบวชนานๆต้องเป็นหลวงปู่อย่างเงี้ย ฮะก็เลยโง่กันไปหมดอ่ะโง่ทั้งอาจารย์ตัวนั้นด้วย นะ ทีนี้เห็นเขามาประคบประหงมก็โอ้โหลงไม่ได้เลยทีนี้ก็เป็นไปเลยเป็นอรหันต์แต่งตั้งไปเลย อ่ะ นี่มีเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยมีพระองค์หนึ่ง มาจากโน่นแหละทางสกลทางหนองคาย มามาหาหลวงตาเนี่ยมาบอกว่าหลวงตาเนี่ยเป็นพระอนาคามี เป็นพระอรหันต์ตมรรคอะไรทำนองเนี่ย ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ท่านว่า พอท่านพูดให้ฟังแล้วพูดจบแล้วเราก็ถามว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้วเหรอ ไม่ใช่แล้วแล้วท่านงั้นอย่างน้อยท่านก็เป็นพระอนาคามี ก็ไม่ใช่ เอาแล้วท่านรู้ได้ไงว่าผมเนี่ยเป็นอนาคามี บอกหลวงปู่ทางสกลท่านบอกมา เราก็เลยถามว่าหลวงปู่องค์ไหนอะ ทำไมรู้มากจัง ฮะบอกชื่อมาสิ ทำไมไปเที่ยวแต่งตั้งคนนั้นเป็นพระนั่นพระนี่ ฮะ นี่มันเป็นถ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันดูไม่ได้หรอก นอกจากมึงจะเข้าไปถึงตัวนั้นได้ นะ มันไม่ ถ้าจะเอาแบบว่า เป็นพระธาตุอย่างเงี้ยเห็นไหม บางคนก็ตายแล้วค่อยเป็น แล้วมึงจะไปรู้ได้ไงว่าองค์ไหนเป็นจะตายแล้วค่อยเป็นจะไปแอบตอนตายอ่ะ มันจะมีความหมายอะไรอ่ะ
แต่สิเฮ็ดจั่งใดอะคะเราจั่งสิบ่ได้ประมาท
มันประมาทอยู่แล้ว <laughs> ปุถุชนนี่ไม่มีทางคำว่าปุถุชนนี่มันประมาทอยู่แล้ว เข้าใจไหมท่านรู้ตัวนี้ นอกจากพระโสดาบันเท่านั้นที่ไม่ประมาท อ่าท่านถึงปิดนรกได้ปุถุชนนี่ ท่านรู้ตัวนี้ อย่างหลวงตาเนี่ยไม่เชื่อใครทั้งนั้นแหละ นะเชื่อพระพุทธเจ้าในประเทศไทยหลวงปู่องค์ไหนหลวงตาก็ไม่เชื่อเพราะหลวงตาไม่เคยเป็นเนี่ย ฮะจริงไหม อ่า ไม่ใช่ว่าคนพูดว่าเป็นก็จะเป็นไปกับเขาหมด นะใครก็พูดได้ปล่อยวางอนัตตาเนี่ยจริงไหม เด็กปหนึ่งมันยังพูดได้เลยนกแก้วนกขุนทองอ่ะ ท่องออกมานะ มันไม่มีอะไรพิสูจน์แล้วถ้ามันมีเครื่องวัดเอาไปจี้อย่างเงี้ย ฮะ ขึ้นโอ้โหลบลงมาในตีนถีบเลยอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นถ้าจะเอาแบบว่าเอาสมมุติว่าเอาเกศาหรือเอาเส้นผมหรืออะไรเป็นพระธาตุ เอาตัวนั้นเป็นตัววัด มันก็ไม่ได้อีกแหละ อย่างหลายองค์นี่ก็ไม่เป็น ในสมัยพุทธกาลก็ไม่มี ถ้าเรื่องสำคัญขนาดนี้จริงไหม ต้องเขียนไว้ในพระไตรปิฎกว่างก็ดีนะอันนี้ไม่เขียนไว้เลยจริงไหม แต่เราก็ไม่ได้ประมาทในตัวนี้
เรื่องกระดูกเป็นพระธาตุนี่เพิ่นเพิ่นบ่ได้เขียนบ่คะ
ไม่มี ไม่มีไม่ได้เขียนไว้ไม่ได้บันทึกไว้เลยเรื่องสำคัญขนาดนี้ยังไม่บันทึกแต่ว่ามันก็เป็นได้ นะ ตอนนี้ก็เป็นได้ เราไม่ได้ปฏิเสธว่าเป็นหรือไม่เป็น นะ อย่างเกศาที่เส้นผมที่กลายเป็นพระธาตุหลวงตาก็เคยเห็นกับตามา ครูบาอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะ ฮะ ในปัจจุบันนี้ยังอยู่เลย เส้นผมท่านนี่กลายเป็นพระธาตุ คือจับตัวเป็นก้อนแหละ แล้วก็เป็นข้อคล้ายหินเข้าไปเกาะตัวกันเป็นหิน แต่ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้คนตื่นตื่นตื่น ขึ้นมาถึงท่านจะอธิษฐานก็ไม่รู้นะ อธิษฐานให้เป็นไงเพื่อจะทรมานคนยุคที่มัน มันกิเลสหนา ฮะ
ที่ว่า
ไม่ต้องถามกูหรอกเราเราก็คุยกัน นะก็คือวันนี้มันอากาศดีไงเราก็เลยมาสนทนากัน นานๆนะนะ ว่าบางทีไอ้พวกที่อยู่ในเพื่อนที่ในเฟซเขาก็อยากอยากฟังเรื่องพวกนี้ นะ ฟังเรื่องอะไร ตอนนี้กูพูดแต่เรื่องพระอริยเจ้าทั้งนั้นเลย <laughs> พูดแต่เรื่องนรกเลยนะกูเนี่ย <laughs> มีมีตอนสมัยอ่ะมีพระองค์หลายองค์ที่มาหากูเนี่ย ท่านบอกท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ มีอะไรมีฤทธิ์มีเดชอะไรอย่างเงี้ย
ทุกมื้อนี้โยม อั่น เขาก็ว่าเขาเป็นอรหันต์หลายเลยค่ะ
ก็เป็นไปเถอะ <laughs> ใครจะเป็นนะนะ อ่ะมันก็ดีแล้วเนี่ยเป็นไปเถอะเป็นเยอะๆ <laughs> เอานะ เนี่ยมาหากูนี่เลิกเป็นไปสามองค์ละ เลิกเป็นอรหันต์นะนะจำไว้ มาอยู่กับกูเนี่ย
ค่ะหลวงตาค่ะ คนที่เขาเข้าใจเรื่องความคิดปรุงแต่งคล้ายๆกับเขาเข้าใจในสิ่งที่หลวงตาบอกหมดเลย คือเขาอธิบายได้ละเอียดยิบ
อธิบายแต่มันหยุดได้ไหมอ่ะ
นี่นี่แหละค่ะ
ต้องถามตัวเองต้องเข้ามาคนที่พูดเรื่องความคิดนี่เยอะแยะ
แม่นค่ะ
ไม่แต่ผ้าก็เยอะแยะแต่แต่ตัวเองเนี่ยกล้าอ่านหารขนาดไหนว่าหยุดได้ไหม นี่ต่างหากที่เป็นบทพิสูจน์ผลของมันคือตัวสิ่งที่ตัวเองเป็น
ค่ะ
นั่นคือมรรคผลที่แท้จริง นะ ไอ้พูดมันพูดได้
ค่ะ
แต่แต่ถ้าเป็นเนี่ย ถ้าตัวเองหยุดได้ ทำลายได้แล้วเนี่ยนะ นั่นแหละมันจะรู้ในตัวเอง
หนูเห็นบางคนเขาอธิบายได้ละเอียดแล้วออก
ใช่ใช่ละเอียดกว่ากูเยอะเลย
แม่น เขาหยุดเลยเขาคือว่าแต่ว่าเขาก็บ่ได้แบบประมาณว่าหยุดคิดแต่ว่าเขาก็อธิบายเรื่องความคิดล่ะ
ก็ก็เหมือนกับเขาบอกว่า เมื่อสมัยก่อนกูพูดเรื่องความคิดเนี่ยด่ากูทั้งบ้านทั้งเมือง
ค่ะ
ทั้งพระทั้งโยมหาว่ากูเนี่ย ไม่มีหรอกคนหยุดคิดได้ จริงไหมกูพูดแต่เรื่องความคิด นะ จริงไหมก็กูหยุดได้อ่ะ กูจะไปเชื่อใครได้พระองค์ไหนพูดว่าหยุดไม่ได้พระองค์นั้นหยุดไม่ได้กูไม่ได้ว่าท่านเนี่ย ก็ให้ท่านคิดไปจนมันตายอีกภพหลายภพอ่ะ กูกูหยุดได้อ่ะ จริงไหม ทำไมกูจะหยุดไม่ได้วะ แล้วกูจะพูดทำไมถ้ากูหยุดไม่ได้ แล้วมาด่ากูในด่าไม่ใช่กูไม่ได้ว่าไม่กูก็มึงอะกูฮะ พระองค์ อ่ะถ้าเขาเป็นพระอรหันต์กูก็ตกนรกอ่ะ
แล้วนี่นี่คือภาษาง่ายๆคือมันหยุดคิดแต่ว่าถ้าสมมุติเราไปเทียบกับพระไตรปิฎกมันมันตรงกันบ่คะหลวงตาคะในตัวนี้
ตรง ตรง อ่ะไม่มีผิดเพี้ยน
มันใส่ภาษาว่าจั่งใด
อ่า ก็ปฏิจจสมุปบาทอุปาทานไงตัวปรุงแต่ง ก็นิพพานคืออสังขตะ
ค่ะ
คือไม่ปรุงแต่งวิสังขารคือนิพพาน
ค่ะ
ฮะ ไม่ใช่สังขารนะจิตตสังขารอ่าเนี่ย ทำไมจะไม่ตรง
มันก็เป็นธรรมฝ่ายตรงข้ามกัน
ใช่ ที่กูพูดเนี่ยตรงหมดเลย เมื่อก่อนก็โอ้โหกูโดนด่าแล้วเมื่อห้าหกปีก่อน <laughs> กูพูดก็กูเป็นอย่างนี้กูไม่รู้จะพูดไงครูบาอาจารย์บางทีก็มาด่ากูด้วย แต่พวกด่ากูสึกไปหมดแหละ นะ จริง ถ้าไม่สึกก็มีอันเป็นไปอ่ะ
แล้วการฝึกที่สิเข้าไปตรงนี้นะคะ
ก็อานาปานสติไง <laughs> ในทางหรอก อานาปานสติคือสติอ่ะ
สติตัวเดียว
สติตัวเดียว สติตัวเดียวหยุดโลกหยุดสงสารได้หมด คนไหนที่มีสติสมบูรณ์แบบอ่ะไม่เผลอเลยแหละเป็นสเป็นออโต้นะ นั่นแหละจะหยุดได้หมด หยุดปรุงแต่งนะ ดับอุปาทานอ่ะขาดสะบั้นลงแล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะ กูก็เคยพูดกับครูบาอาจารย์นะอย่าเสี่ยงกับผมด้วย <laughs> ไม่ใช่กูขู่ด้วยกูว่า <laughs> นะทำไมกูจึงพูดอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่า ให้ให้กูพูดถึงอ่ามามาสอนกูเรื่องนั้นเรื่องนี้กูบอก บางคนก็เอามรรคแปดมาให้กูกูบอกกูไม่มีมรรคแปดแล้ว ฮะ มรรคมรรคของกูคือศีลสมาธิปัญญา คือมรรคจิตตัวเดียว กูบอกกูกูก็คือในท่านกูกูว่าอาจารย์กูบอกกูไม่ทำอีกอะไรอีกแล้ว แล้วจะไปทำเอาอะไรอีกอ่ะจริงไหม
เพิ่นถามว่าการการที่การที่เรารู้ว่าหลงไปตามความคิด ตัวรู้นี้รู้ด้วยสติหรือรู้ด้วยความคิดครับ
รู้ด้วยสติสิ รู้ด้วยสติ คือรู้เฉยๆอ่ะ นะไม่ใช่รู้รู้แบบไปคิดนะ